สวัสดีค่ะ นางสาวชนาการศรีสุวรรณ รหัสนักศึกษา ห้าเจ็ดศูนย์สี่ห้าศูนย์สี่แปดหนึ่งเก้า วันนี้จะมานำเสนอสื่อการสอนเรื่อง มงกุฎพระราชา เป็นการสอนเกี่ยวกับ คำราชาศัพท์ในหมวดต่างๆนะคะ โดยกติกาการเล่นนะคะ จะให้นักเรียนแบ่งกลุ่มกันเป็นสองกลุ่ม ฝั่งหนึ่งจะเป็นผู้ใบ้คำ และอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นผู้สวมมงกุฎ โดยที่ผู้สวมมงกุฎนั้นจะเป็นคนที่ทายคำ เป็นคำราชาศัพท์ ส่วนคนที่ใบ้คำจะต้องไม่ชี้อวัยวะที่ตนเป็นผู้ใบ้ ใช้คำพูดได้เพียงอย่างเดียว เชิญรับชมการใช้สื่อค่ะ
ที่เราใช้ดมกลิ่นค่ะ
ที่เราใช้ดมกลิ่น จมูกพระนาสิก ต่อไป ต่อไปค่ะ
อยู่เหนือตาขึ้นมา อยู่เหนือเปลือกตาขึ้นมา
เหนือเปลือกตาทำไม คิ้วพระพระโขนงค่ะ
อ่ะ
ต่อไป ค่ะ
อ่าสีดำยาว
สีดำยาวอยู่ตรงไหนคะ
อยู่บนบนหัวเลยค่ะ
พระเกศาผมค่ะ
อ่า เอ่อเอ่อจะบอกไงที่เราเวลาเรากินอาหารหรือว่ามันมันจะรวบรวมพวกกล่องเสียงพวกอะไรอยู่
คอ พระสอค่ะ
อ่าใช่ค่ะ เราเคี้ยวอาหารใช้เคี้ยวอาหาร
อ๋อฟันค่ะ พระพระคมนี่ก็คือการสาธิตวิธีการใช้สื่อของเรานะคะ
อ่า
เราสามารถใช้สื่อนี้ไปบูรณาการกับคำต่างๆ อย่างเช่นคำสุภาพ หรือคำเป็นคำตายก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ ก็ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอสื่อแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ